สวัสดีครับทุกท่านผมพรหมพงษ์ครับ ครับผมวันนี้จะพาทุกท่านไปดูเหรียญหล่อกันนะวนเวียนวนเวียนกันอยู่แถวนี้นะเหรียญหล่อรูปหล่อ <laughs> อืมก็อย่างที่บอกครับอย่างที่บอกทุกท่านไปเนาะเพราะว่าผมได้พระมาประมาณนี้เนาะ ผมได้พระไปเดินตลาดก็ได้พระมาประมาณนี้ก็เอามาทำคลิปให้ทุกท่านดูกันกันแล้วกันนะ แต่ก็ ยัง ยังขอพูดได้อีกว่า จะพยายาม นำพระมาทำคลิปให้ให้ทุกท่านดูกันแบบเอาพยายามจะไม่ซ้ำกันเนาะจะไม่ไม่ซ้ำนะ ตามประวัติการทำ คลิป ของผมเนี่ยรู้สึกว่าจะมีเอาองค์เก่าองค์เก่าๆมาทำ มาทำอยู่ประมาณสองหรือสามองค์แค่นั้นเองนะ สองหรือสามองค์แค่นั้นนอกนั้นก็แต่ละ แยกไปคลิปละองค์คลิปละองค์หมดเนาะไม่ไม่ไม่ซ้ำองค์เก่านะ ที่ผมเอาองค์เก่ามาทำเนี่ยก็น่าจะประมาณ สองสาม คลิปเนี่ยครับ ในในการทำคลิปครั้งแรกๆของผมนะนานมาแล้วนะประมาณ ครั้งแรกๆเนาะ เอ่อรู้สึกจะ ปีกว่าๆแล้วนะปีกว่าๆนะ สำหรับการทำคลิปของผมครั้งแรกๆนะ เคยมีเอาเอ่อ องค์เก่ามามาทำนะย้อนย้อนมาทำนะก็มาทำสรุปสาเหตุว่า เอ่อ ทำไมต้องทำคลิปแบบนั้นแบบนี้ด้วยเนาะก็ต้องไปติดตามกันเนาะผมก็จำไม่ได้บางทีทำคลิปลงเอ่อทำคลิป พระเครื่องลงให้ทุกท่านดูกันทุกวันทุกวันนะครับก็ลืมมาบางทีก็ลืมว่าตกลงเอาพระองค์ไหนทำมั่งอะแต่ว่า พอดีบังเอิญว่าตอนแรกมีความคิดดีหน่อยก็คือเอา เอาพระที่ทำคลิปไว้แล้วเนี่ยแยกกันออกไปต่างหากนะแยกออกไปต่างหากก็เลย ก็เลยไม่ ไม่ค่อยมีการผสมอะไรกันเท่าไหร่นะไม่ไม่ผสมกันเท่าไหร่ก็คือได้พระมาใหม่ๆก็ส่วนใหญ่ก็ก็ผมก็จะมาทำ คลิปให้ทุกท่านดูกันนะก็จะประมาณนั้นนะวิธี เอ่อ การทำคลิปของผมอะเนาะก็จะพยายามจะไม่ให้ซ้ำกันนะครับครับผม องค์ที่อยู่ในมือของผมนี่เป็นเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะ ฝั่งธนใช่ไหมกรุงเทพเนาะ หลวงพ่อไปวัดกำแพงพิมพ์ล้างป่าช้าเนาะพิมพ์ล้างป่าช้าเนาะ เออเหรียญนี้ผม ผมจะ นำเอามาทำคลิปให้ทุกท่านดูหลายรอบแล้วเนาะแต่ปรากฏว่าไปสืบค้นอยู่ในเว็บไซต์ต่างๆก็ปรากฏว่า มันมีบางองค์ตรงแล้วก็บางบางองค์ไม่ตรงนะผมก็ยังงงว่าทำไม เขาไม่ตรงเขาเขาไม่ตรงกันเหมือนหมดทุกองค์นะก็พอวันนี้ก็เอาเข้าไปดูใหม่นะเข้าไปดูใหม่ก็ไปดูเว็บไซต์หลักๆของเขาแหละครับปรากฏว่า เอ่อพระรุ่นนี้ของหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะก็รู้สึกว่าจะมี อย่างน้อยๆสองบล็อกสามเอออย่างน้อยๆต้องสามบล็อกนะครับอย่างน้อยๆต้องสามบล็อกนะ แต่น่าน่าตามคาดผมน่าจะประมาณน่าจะสี่บล็อกนะตามคาดของผมที่ผมคาดไว้น่าจะสี่บล็อกนะ ก็คือไปไปดูอีกเว็บไซต์หนึ่งก็ไม่ไม่มี เอ่อจุดตำหนิที่ตรงกันอีกไปดูอีกเว็บไซต์หนึ่งก็ไปอีกเว็บอย่างหนึ่งนะครับก็เลยยังไม่มั่นใจเนาะก็วันนี้ก็สรุปได้ว่าอ๋อรู้ดูเหมือนว่าพิมพ์นี้เอ่อพระรุ่นนี้ของท่านเขามีหลายบล็อกหลายแม่พิมพ์นะอย่างน้อยอย่างขั้นต่ำๆตอนเนี้ยรู้สึกจะสี่แม่พิมพ์นะที่ผมที่ผมค้นเจอนะสี่แม่พิมพ์อันนี้ไปดูจากเว็บไซต์หลักๆนะไปดูจากเว็บไซต์หลักๆก็ สรุปได้ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ ประวัติคร่าวๆหลวงพ่อไปวัดกำแพงนี้ท่านเกิดเมื่อปีสองพันสี่ร้อยสามนะครับสองสี่ศูนย์สามนะครับแล้วก็มาบวชปีสองสี่ สองสี่สองสี่นะครับ ขออนุญาตดูหน่อยแป๊บนึงสอง สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่มาบวชนะแล้วก็มามรณภาพปีสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้านะครับ ก็ถือว่าเป็น เป็นพระ เกจิชื่อดังของประเทศไทยที่มีอายุ อยู่ประมาณกลางๆเนาะ แปดสิบเก้าสิบเนี่ยแปดสิบเก้าสิบเนี่ยผมจะถือว่าเป็นพระยุคยุคกลางๆนะ ยุคกลางๆแปดสิบเก้าสิบ สองพันห้าร้อยนะยุคกลางๆหลังจากสองพันห้าร้อยผมก็จะถือว่าเป็นยุคหลังนะ เอ่อ ยุคหลังสองพันห้าร้อยกันแล้วกันนะยุคหลังมันน่าเกลียดนะเอ่อยุค ยุคแรกๆก็สองพันสี่ร้อยนะสองพันสี่ร้อยขึ้นมาถึงสองพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบก็เป็นยุคแรกๆเอายุคเก่านะยุคเก่าก็แล้วกันเนาะ พูดพูดว่ายุคเก่ายุคกลางแล้วก็ยุค ยุค หลังสองพันห้าร้อยกันแล้วกันนะ ก็จะมีประมาณนั้นในการคำนวณคร่าวๆของผมนะ ยุคยุคเก่าก็จะประมาณนั้นนะนะ ครับผม ก็ ประวัติคร่าวๆหลวงพ่อไปก็มีประมาณนั้นจริงๆแล้วหลวงพ่อไปนี่ผมได้มาหลายองค์นะแต่ว่าพอดีหลวงพ่อไปเนี่ยผมเคยทำคลิปไปหลายครั้งเนาะแต่ว่าแต่ละครั้งก็ไม่ใช่องค์เดียวกันหรอกครับก็อย่างที่ว่า ก็ตอนที่แรกก็ได้มาก็ทำคลิปทำทำทำคลิปทำคลิปไปเลยไม่ได้คิดว่าพระจะซ้ำกันเนาะพอหลังๆมาแล้วก็ก็ก็มีความรู้สึกว่า ได้มาบ่อยแล้วก็ คลิปอาจจะซ้ำกันนะก็เลยหลังๆนี้ก็ไม่ค่อยทำคลิปซ้ำกันถึงจะได้มาองค์ใหม่ก็ตามนะถึงจะได้มาองค์ใหม่ก็ตามก็ไม่ได้ทำไม่ได้ทำคลิปเพิ่มนะอย่างเช่นเอ่อเหรียญจอบนะ เหรียญจอบนี่ จอบใหญ่ฐานตรงนี่ผมยังไม่ได้มานะจอบใหญ่ฐานตรงเนี่ย จอบใหญ่เออ รู้สึกจะเป็นองค์แรกของผมด้วยจอบใหญ่ฐานตรงนะ น่าจะเป็นองค์แรกของผมนะครับ ใช่หรือเปล่าจำจำไม่ได้แล้วนะแต่ก็แต่ก็ รู้สึกว่ายังนะยังไม่ได้ยังไม่ได้มาจอบใหญ่ฐานตรงนะครับผมมาถึงเหรียญที่อยู่ในมือของผมนี่ก็เป็นเหรียญ อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นก็คือเป็นเหรียญพิมพ์ล้างป่าช้าหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับสร้างมาก่อน สองพันห้าร้อย เนาะประมาณดูจากอายุโลหะแล้ว แปดสิบครับสอง สอง สองพันสี่ร้อยแปดสิบ สองพันสี่ร้อยแปดสิบได้นะ สองพันสี่ร้อยแปดสิบได้นะ ดูจากอายุโลหะไม่ถึงเจ็ดสิบนะประมาณแปดสิบนะ ครับผม ลักษณะ ที่สมควรจดจำเกี่ยวกับพระ พิมพ์ล้างป่าช้าหลวงพ่อไปวัดกำแพงเนี่ยผมเข้าไปดูในเว็บไซต์อยู่หลายๆเว็บไซต์แล้วเนาะ <coughs> เขาจะมีพิมพ์ลักษณะแบบนี้ครับ พิมพ์พิมพ์ตื้น พิมพ์ตื้นมีขอบซ้อนนะครับ พิมพ์ตื้นขอบห่างนะครับ อันนี้แล้วก็พิมพ์พิมพ์พิมพ์ลึก พิมพ์ลึก ขอบซ้อนนะครับแล้วก็พิมพ์ลึกขอบห่างตรงนี้ตรงนี้ที่ผมบอกว่าห่างห่างก็คือตรงนี้นะ ตรงนี้นะไอ้ตั้งแต่ไอ้ใบเอ่อเขาเรียกนะ ใบ เขาเรียก อะไร ดีกาหางหงอะไร <laughs> ตรงนี้เป็นหางหงเนาะ อ่าตรงนี้ใบใบอะไรนะ ที่อยู่บนโบสถ์บนวัดนะครับเขาเรียกใบอะไรนะจำไม่ได้นะ ก็ตรงนี้นะครับระหว่าง ระหว่างกีบกีบตรงนี้ครับ กับขอบเนี่ยบางองค์ก็ห่างบางองค์ก็ก็ก็แคบนะอย่างองค์ในมือของผมนี่แคบ องค์อยู่ในมือของผมเนี่ยเป็นผมจะเรียก ตามความเข้าใจของผมกันแล้วกันนะครับเป็นพิมพ์ตื้นมีขอบนะพิมพ์ตื้นมีขอบแล้วก็พิมพ์ตื้นขอบห่างพิมพ์ตื้นมีขอบนี่ไอ้ตรงเนี้ยเขาจะถี่เขาจะเขาก็จะชิดกันนะแต่พิมพ์ตื้นขอบห่างนี่เขาจะไม่มีขอบซ้อนพิมพ์พิมพ์ตื้นมีขอบซ้อนนี่ก็จะมีขอบซ้อนบริเวณนี้นะ ก็จะประมาณนั้นที่ผมดูก็รู้สึกว่าจะมี ประมาณสี่บล็อกสี่ สี่บล็อกสี่แม่พิมพ์นะครับ คือวิธีการแยกเนาะก็ก็ขออนุญาตย้ำวิธีการแยกแม่พิมพ์นะตามที่ผมคำนวณเอาไว้คาดการเอาไว้อยู่เอ่อที่อยู่ในเว็บไซต์ต่างๆที่ผมไปดูมานะก็จะมีพิมพ์ตื้นพิมพ์ตื้นมีขอบซ้อนกับพิมพ์ตื้นขอบห่างนะตรงนี้เขาจะห่างจากกันนะพิมพ์ตื้นขอบซ้อนก็อย่างองค์ที่อยู่ในมือของผมนี่เป็นพิมพ์ตื้นขอบซ้อนนะเขาจะมีขอบซ้อนอยู่รอบเลยนะ แล้วก็พิมพ์ลึกนะครับพิมพ์ลึกขอบ เอ่อพิมพ์ลึกพิมพ์ลึก ขอบห่างกับพิมพ์ลึกขอบขอบติดแต่ตรงนี้เขาจะติดกันนะ อันนี้วิธีการแยกนะแบบคร่าวๆนะแต่คาดว่า ตามตามที่ผมคำนวณก็น่าจะประมาณประมาณสี่บล็อกนี้แหละครับแต่ว่าไม่แน่ใจนะผมเพิ่งได้มาองค์แรกเนาะแต่ว่าที่บอกที่เอาข้อมูลตรงนี้มาบอกทุกท่านก็คือ มันเออผมเข้าไปดูในแต่ละเว็บไซต์แล้วเขาไม่เขาไม่เหมือนกันนะก็เลยบอกได้ประมาณนี้นะจริงๆแล้วบอกได้ประมาณนี้แหละแต่ว่าคาดการไว้น่าจะมีประมาณสี่บล็อกนะครับผมครับลักษณะที่สมควรจดจำเนาะลักษณะที่สมควรจดจำสำหรับแม่พิมพ์นี้ก็คือเขาจะมีลักษณะ พิมพ์ตื้นๆนะครับเขามีจะมีลักษณะพิมพ์ตื้นๆขอบมีขอบซ้อนตรงนี้นะพิมพ์ตื้นขอบซ้อนนะเขาจะมีขอบซ้อนอยู่ตรงนี้นะซึ่งเอ่อเอ่อแม่พิมพ์เนี้ยก็จะไปปรากฏอยู่ในเว็บไซต์หลักๆของประเทศนะเว็บไซต์หลักๆของประเทศก็มีนะครับ พิมพ์ตื้นขอบซ้อนตรงนี้นะ เรียกพิมพ์ตื้นขอบซ้อนพิมพ์ตื้นขอบซ้อนก็จะมีนะแต่ลักษณะที่สมควรจดจำที่มีเหมือนเหมือนกันหมดก็คือ ไอ้รูห่วงตรงนี้ครับรูห่วงตรงนี้นะเขาทำสำเร็จมาจากหุ่นเทียนแล้วนะเขาทำสำเร็จมาจากหุ่นเทียนแล้วนะ ไอ้รูรูห่วงตรงเนี้ย เขาทำสำเร็จมาจากหุ่นเทียนนะเขาไม่ได้เจาะนะเขาไม่ได้ใช้เครื่องมือเจาะนะครับคือเขาทำเป็นรูนี้มาจากหุ่นเทียนเลยนะ ก็จะไม่จะไม่ปรากฏรอยเจาะอยู่ในนี้นะครับในรูนี้นะสำหรับที่ที่สมควรจดจำทุกทุกบล็อกนะครับแล้วก็เราจะไปแบกแยกบล็อกอีกบล็อกตื้นมีขอบซ้อนแบ็คบล็อกตื้นขอบไม่ซ้อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีบล็อกบล็อกลึก ขอบห่างบล็อกบล็อกลึกขอบชิดอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะประมาณนั้นนะเนาะด้านหลังก็เหมือนกันนะครับด้านหลังแม่แม่พิมพ์นี้เขาจะตื้นๆเนาะแม่พิมพ์นี้เขาจะตื้นๆนะ ตื้นแบบนี้นะแล้วก็องค์ที่อยู่ในมือของผมนี้เป็นลักษณะพระที่ มีความสมบูรณ์ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะมีความสมบูรณ์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเขาจะติดพิมพ์ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะตาเตอก็เห็นเห็นไม่ค่อยชัดนะแต่จริงๆแล้ว พระเขามีลักษณะแบบนี้มาตั้งแต่แรกเริ่มนะมาตั้งแต่เอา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 ออกมาจากช่อนะเขาก็อยู่อย่างนี้นะครับ ก็เลยเป็นพระที่ อยู่ในสภาพที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าติดพิมพ์ไม่ชัดนะติดพิมพ์ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ขออนุญาตย้ำเนาะวิธีการดูพระพิมพ์นี้ของหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะก็คือพระพิมพ์ล้างป่าช้าหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะ ตามการคำนวณอายุของผมแล้วก็น่าจะประมาณ สร้างมาตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ นะ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ลักษณะที่สมควรจดจำเกี่ยวกับพระ สามหรือสี่บล็อกที่ผมผมพูดถึงนี้ก็คือรู รูห่วงตรงนี้ครับรูห่วงตรงนี้เขาทำสำเร็จมาจากแม่หุ่นเทียนแล้วนะ เขาทำสำเร็จมาจากหุ่นเทียนแล้วนะเขาไม่มีการเจาะทีหลังนะเขาไม่มีการเจาะทีหลังเขาทำเสร็จสับเรียบร้อยมาจากไอ้ที่หุ่นเทียนแล้วเขาเจาะ นำหุ่นเทียนที่ไปไปกดแม่พิมพ์เนี่ยมาเจาะรูแล้วเนาะ ตรงนี้นะอันอันดับแรกอันดับอันดับที่สองก็เรามาแยกแม่พิมพ์ก็คือแม่อย่างที่ผม คาดการไว้น่าจะประมาณมีประมาณสี่แม่พิมพ์ก็คือเอ่อพิมพ์ตื้นขอบซ้อนกับพิมพ์ตื้นพิมพ์พิมพ์ตื้นขอบไม่ซ้อนหรือขอบห่างนะครับแล้วก็พิมพ์พิมพ์ลึกพิมพ์ลึกขอบห่างพิมพ์ลึกขอบชิดอะไรเงี้ย ก็จะมีประมาณอยู่สี่แม่พิมพ์นะครับลักษณะเอ่อลักษณะทั่วๆไปเอ่อลักษณะ ที่จำสำคัญและสมควรจดจำสำหรับพิมพ์นี้ก็คือก็อย่างที่บอกเขามีเขามีขอบซ้อนอยู่รอบๆตรงนี้นะเขามีขอบซ้อนอยู่รอบๆเลยนะ ครับผมด้านหลังตัวยันก็มีลักษณะตื้นๆนะครับมีลักษณะตื้นๆแต่เขาคมนะ เขาตื้นก็จริงแต่เขาคมนะครับ อ่าใช่ครับตื้นคมชัดนะครับตื้นคมชัดเลยแหละ ตื้นคมชัดแต่ว่าเขาไม่ลึกนะครับ ขอบเป็นขอบแบบ เป็นหุ่นเทียนหน้าเดียวนะครับไม่มีขอบซ้อนเนาะไม่มีขอบซ้อนนะ ไม่มีขอบเอ่อไม่ไม่ไม่มีคีบไม่มีร่องนะครับประมาณนั้นเนาะวิธีการสังเกตและจดจำเกี่ยวกับ เหรียญหล่อ เอ่อรุ่น ล้างป่าช้าหลวงพ่อไปวัดกำแพงก็มีประมาณนี้นะครับก็คือ เป็นพระที่ ได้รับการรุ่นที่ได้รับการยอมรับจากวงการเป็นเอ่ออย่างกว้างขวางนะปัจจุบันนะสมัยก่อนสมัยก่อนนี้รู้สึกว่าเขาจะไม่ยอมรับกันเนาะแต่หลังๆนี่มีข้อพิสูจน์ได้ว่าเป็นพระของหลวงพ่อไปวัดกำแพงเขาเลยยอมรับกันเป็น ทางการแล้วก็เล่นกันเป็นมาตรฐานสากลสำหรับพิมพ์นี้นะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเอ่อ เว็บไซต์อื่นตำราอื่นเขาพูดถึงการแยกบล็อกแยกแม่พิมพ์หรือเปล่าเนาะผมก็เลยผมที่ผมพูดออกมานี่ก็คือ เป็นการพูดตามที่ผมสังเกตเห็นในเว็บไซต์ต่างๆแค่นั้นเองนะเว็บไซต์ต่างๆ เปิดมาก็ไม่ไม่ค่อยเหมือนกันนะครับก็เลยลองคิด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 เล่นๆดูว่าน่าจะมีประมาณสี่บล็อกสี่แม่พิมพ์นั่นก็คือ แม่พิมพ์ที่ผมได้บอกไปในเนื้อหานะครับบล็อกตื้น มีขอบซ้อนบล็อกตื้นขอบห่างบล็อกลึก ขอบห่างบล็อกลึกขอบชิดประมาณนั้นนะนะ ก็น่าจะประมาณนั้นนะครับจริงๆแล้วผมก็เพิ่งได้มาองค์เดียวนะเรื่องอ่าด้วยความรู้ก็รุ่นนี้ของผมก็ยังยังรู้ไม่หมดนะครับ แต่ว่าก็ยังโชคดีที่ได้ของแท้มาองค์หนึ่ง ครับผมครับผมวันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ